นี่ก็คือสภาพของเพื่อนผมนะครับ ว้าวคุณโกโก้เมื่อวานคุณยังไม่แต่งตัวเรียบร้อยขนาดนี้เลยฮะ
แต่งตัวเรียบร้อยสุดในชีวิตแล้ว
คุณจะไปประเทศไหนครับ
โอเรวา go to
เดี๋ยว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 มึงไปสัมอเมริกาไอ้ฮัลโหล
ผสมผสานผสมผสาน
อ๋อผสมผสานใช่ไหม มึงระวังโดนสัมภาษณ์ญี่ปุ่นนะเว้ย <laughs> สัมภาษณ์พิเศษกับคุณโกโก้นะครับ
อย่างน้อยก็น่าจะดูเรียบร้อยมั้ง
ย่า ไป พร้อมไหมพร้อมไหมเมื่อวานเราเดินไปเจอสถานทูตแล้ว
ซึ่งเราจะไม่เดินแล้ว ไม่เดินให้
<laughs> โอเค ไอโก้ เป็นไงบ้างโก้ เราใกล้แล้ว
ตื่นเต้นครับอีก2 ชั่วโมง45 นาทีผมจะตายแล้ว
<laughs> เฮ้ยเอ้ยเอ้ย do you speak Chinese?
บาย
<laughs>
ก็แต่เมื่อกี้น่ารักมากชอบจัง
ใช่ เมื่อกี้เราเจอคนจีนนะครับ ได้ช่วยไปนิดหน่อย เขาจะไปสุขุมวิทนะฮะ
เขาน่ารักมาก
ใช
แต่ว่าเป็นผู้ชายนะเป็นคนแบบ
่ เออ <laughs> แบบ
แก่ๆหน่อย
มีอายุหน่อยนะครับ แม่ โอ้โห แรงกว่าเครื่องบินก็รถแถวนี้แหละโก้ เชื่อกูดิ <laughs> ไอ้เหี้ยเสียงนี่มา
แรงไม่แรงไม่รู้แต่เสียงก็มา
เสียงต้องมาก่อนอ่ะก็ชอบเลย
อย่ามันคือตรงเนี้ย
ไอ้เหี้ยรถไฟเราทำไมมันต้องรออีกกี่นาทีวะเนี่ย โก้
หืม
เจอกันหลังเซเว่นปิด
ก็มาดิไอเวน
<laughs> เซเว่นปิดของจริงว่ะเฮ้ย
แล้วเนี่ยแฟนผมนะ
คนไหนอ่ะ
เพื่อน เสื้อส้ม
เสื้อส้ม อ๋อคำว่า True 5G นี่เหรอโก้
แฟนผมอะชื่อลิซ่า
<laughs> วีซ่าอะไรอ่ะ วีซ่าบ่อง
เออเฮียนึกไม่ออกใช่ไหม
จะ <laughs> เป็นมุกไว้ครับ
โอ้กินครัวซองอ่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ จะไปกินครัวซอง
จะกินเหรอ
ไม่ไม่
อ๋อนี่ไง ใช่นี่ไหม
ไม่ไม่หิวอะจนกว่ากูจะสั่งวีซ่าผ่านกูจะไม่หิว
โอ้ you visa approve Mister กูโกโก
กูเหมาทั้งร้านเลย
<laughs> เหมาคนขายหรือเปล่า <laughs> เคยเฮียเลย
รู้ได้ไง
<laughs> ลาลาลาบ้ามาคนที่มีจิตใจอกุศลด้วยกันมักจะเป็นเพื่อนเสมอ
ขนมอะอร่อยนะเว้ยแต่คนขายอะแซ่บกว่า
จริงเหรอ <laughs> เคยเฮียเลย หน้ามึงเฮียมาก
นะครับ
มึงคิดยังไงถ้าสมมติกูจะเอาคลิปนี้ไปตัดเล่นมาเนี่ย
เซ็นเซอร์เลยเซ็นเซอร์หน้ากู เดี๋ยวกูโดนจับ
<laughs> กูจะขยายหน้ามึงใหญ่ๆไว้
เออ
เดี๋ยวผมจะเขียน บ้านเลขที่เขาไว้อยู่มุมขวาตรงนี้นะครับ
อ่า
จะได้ตามตัวง่ายๆนะฮะ
เดี๋ยวกูที่อยู่ Shopee หมดตอบลงแล้ว
ลาลาลาไม่รู้เรื่อง <laughs> เอาที่อยู่ไกลๆแล้วกัน
โคตรเหี้ยเลย
<laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปต่อดีกว่า ตอนนี้นะครับผมกับคุณโกโก้ก็กำลังจะไปที่วิทยุทาวเวอร์นะฮะ
อ่า
รู้สึกเป็นไงบ้างโก้ จะถึงตอนสอบสัมภาษณ์แล้ว
ก็ไม่ตื่นเต้นเลยไม่อะไรอะ
เฮ้ยแปลว่าเตรียมตัวมาดีอะดิ
น่าจะใช่ไหม
<laughs> โอเคครับตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะพาโก้ไปส่งให้กับพี่ ACADEX นะฮะโอเคไว้เจอกันตอนที่โก้สัมภาษณ์เสร็จนะครับ โอ้ตอนนี้โกโก้ก็ จะได้ไปละ <laughs> อันนี้ก็เป็นคิวของโกโก้นะฮะของผมสอบวันที่29ก็เลยได้มาดูโกโก้ ตึงอยู่ โอเคไว้เจอกันตอนโกโก้ออกมาฮะ
เพื่อนไว้กูผ่านอ่ะ กูก็บ่ฮู้กัน กูเว้าเล่น
<laughs>
ผ่าน
เอ๊
ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว เออ
เอ๊โก้วันนี้มาเปลี่ยนคิวกันแล้วเหรอ ใช่เลยตอนนี้เราก็เป็นผู้รับชะตากรรม
แอะแอะแอะอย่า don't speak Thai with me
อะไร อ้าว
I am American boy
เฮ้ยป้ามึงดู American Boy ดิเฮีย
ไอ้ห่าดูเนี่ยคำถามเดียวทำเป็นแอคไอ้เหี้ย
ควยเอ้ยพวกโดนคำถามเดียวแม่งน่าเบื่อ จัง
I don't know.
<laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนคำถามเดียวอันนี้มึงเตรียมอยู่ใช่ไหมเพื่อน
ครับผม
เอ้ย
หลาน ดูเรื่อยๆครับดูเรื่อย
เฮ้ยดูเรื่อยๆว่ะ
กูบอกแล้วดิ
มาดูกันนะฮะวันนี้ผมจะรอดหรือเปล่า
ๆเมื่อวานกูก็ผ่าน
จริงเหรอ
มันต้องหา
ใช่เอ้ยกูเป็นคนเดียวหรือเปล่าเนี่ยที่อยากซ้อมเนี่ย
ปกติ
กังวล
มันจะแบบกัดตื่น
มันจะกังวลเหรอ เฮ้ยแต่ว่าจากที่ดูทูตใจดีทูตใจดีทูตใจดี
มึงรู้ได้ไง
หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นเถอะ
เอ้าทุกคนบอกเหมือนกันหมดเลยว่าทูตใจดี
วันนี้กูอาจจะลงหมุนด้วย
เออ
อ้าวไอ้เชี่ยเอ้ยพอวันกูมาอารมณ์บูดเศร้าว่ะ
เออนั่นแหละก็ดูดีดูดี
แต่ไม่เป็นไรเรานี่ไงต่อแถวกันไปเว้ย <laughs> มึงต้องดูตอนต่อแถวเข้าเว้ยไอ้ปั๊บไม่เหมือนเด็กอนุบาลต่อรถไฟกันไปอ่ะ
กูเห็นแล้วกูเดินผ่านมารอบนึงแล้วโอ้โหคนโคตรเยอะเลยอ่ะ
เราเดินไปดูเหรอ
ใช่ แม่งเอ้ยมึงรู้ไหมตอนที่ไอ้โก้มันเดินเข้าไปอ่ะ ไอ้เชี่ยมันอ่ะบอกว่าแป๊บเดียวแต่กูนั่งอ่ะ2 ชั่วโมงไอ้เชี่ย
ก็มึงอะอย่าตื่นเต้นแทนกูดิวะ
เฮ้ยมันจริงๆไอ้โก้มึงเข้าไปตอน8 โมงใช่ไหม8:45มึงออกมาอีกที11 โมงอ่ะโอ้โห ป้าเพื่อนมาเรามาบูชาไอ้นี่ก่อนดีกว่า
โอ้ยการ์ดกากไอ้เหี้ยการ์ดกากการ์ดปลอม
อ้าว โก้การ์ดปลอมเหรอเนี่ยโอ้
การ์ดเกมอีกที
ทำไมโก้ทำอย่างนี้มันเอาการ์ดปลอมมาให้เราบูชาไอ้ปั๊บโอ
การ์ดปลอมการ์ดปลอม แม่งไม่ศักดิ์สิ้ทธิ์เลยว่ะสากมือว่ะแม่งไม่ค่อยเคยจับการ์ดปลอมได้ไง
จริง เอ้ยเชี่ยแม่งเอ้ยการ์ดปลอมไอ้สัตว์
แม่ต่อยกูก่อนนะ
พูดเล่นนะฮะการ์ดแท้การ์ดแท้เฮ้ยมันต้องสังเวย2
โอ้ยการ์ดปลอมการ์ดปลอม
ตัวก่อนเปล่าไอ้ปั๊บ ไป
เนี่ยเอากูก็ไปสั่งเวย
เอาโกโก้ไปสังเวย
ไว้
พวกกูจะได้ผ่านวีซ่าไงโก้มันเป็นวัตถุดิบวัตถุดิบ
อันนี้คือหมดนี่เท่าไหร่เนี่ย
600
อ๋อซื้อ starter
ใช่ ใช่แต่ว่าบูไอสวยมากอะขอดูบูไอหน่อยดิ นี่นะครับทุกท่านถ้าจะถามว่าถ้าผมผ่านแล้วผมโมกับอะไรนะครับผมโมกับใบนี้ไปนะฮะ
ทำไมผ่านแต่ว่าทุกการกูเลย
ถ้าไม่ผ่านก็
ฉีกทิ้งเลย
ฉีกแม่งเลยเฮียอย่าหาบูชานะครับแม่งบูชาไม่ได้ฟิว
ไอ้เหี้ยอะไร
นี่ไงปั๊บถ้าไม่ผ่านก็อย่างนี้เว้ยมาปั๊บมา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 เพื่อนมามาเอ้ย ไปไปไป
เล่นตบการก็สนุกดีเหมือนกันนะเนี่ย
แล้วแม่งหยิบใบแพงด้วยไง
ตบการคนหนุก นั่นแหละ
ทำไมพวกเราดูคุ้มอิ่มจัง
ว่ากูเข้าใจความรู้สึกมึงละ
ผ่านชัวร์ผ่านชัวร์
โอเค
หลอกจริงไอ้เวร
นี่นะครับมีคนโดนหลอกนะครับหนึ่งคนเมื่อกี้
ไว้แล้วมึงหลอกเราเหี้ยอะไร
คุณแม่แอปพูฟใช่ไหมครับโชว์วีซ่าหน่อยโชว์วีซ่าหน่อยเอ้ยพาสปอร์ตคุณอยู่ไหน
มันเป็น character ใช่ครับไม่กลัว ผมทำตกแล้วครับผมโยนทิ้งแล้วล่ะ
<laughs> ไอ้เหี้ย แม่งโคตรขี้โม้
ไม่ลืมถ่ายพาสปอร์ตใช่ไหม
ไม่ลืม
ไม่ลืมว่ากูไม่ลืมว่ากูไม่ลืม
ไม่ลืมนะ ป่วย
ตอนนี้นะฮะพวกเราก็วีซ่าแอปพูฟเพื่อนเอ๋ย
รอดแล้วครับรอดแล้ว
รอแล้วเย
เฮ้ย
้
Don't speak Thai
แล้วแต่ควาย
Don't speak ใช่ป่วย
<laughs> ผมเป็นคนไทยคนไทยแปลว่าอิสระ you know
ไปไปกูอยากไปชาร์จการ์ดแล้วเฮีย
ไปครับเดี๋ยวเราจะไปสะพานเหล็กกันต่อนะฮะ
โชคดีครับ
เจอกันครับเพื่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย
เฮียมันก็นั่งบัตรไปกูเงี้ยเฮีย
yes ไอโก้ กูผ่านนะเว้ย
ไหนไหนมึงทำหน้าที่มึงทำใส่ท่านทูตดิ
เดี๋ยวมันต้องอย่างนี้ก่อนต้องอย่างนี้ก่อน
ไอ้เหี้ย
แม่กูอย่างนี้เลย
ไอ้เหี้ยเลย
เหมือนวิ่งจ็อกกิ้งอ่ะ
นะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมจะเล่าประสบการณ์นะท่านผู้ชมแต่แบบว่าตอนนี้ผมกับโก้ก็วีซ่าแอปเปิล
อ่า
ที่แน่ผมผ่านมาได้ถ้าจะถามว่าผมมูกับอะไรนะครับโก้เราสองคนมูกับอะไร
อะไรกูกับท่านศาสดาเฮียศาสดาเด
งั้นนายก็คงจะลืมใบนี้ไปแล้ว
เฮ้ย
บูไอไวท์ดราก้อน คนเดียวไอ้เหี้ยพอฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะพูดถึงประสบการณ์เร็วๆนี้แล้วกันอ่ะเดี๋ยวเรากลับห้องกันก่อนเราค่อยพูดนะแต่ตอนนี้ขอไปสะพานเหล็กก่อนนะฮะผมจะไปจัด
อ่า ขอไปจัดขอไปจัด
ขอไปจัดกันดั้มสัก2ตัวกลับบ้านไหมวันนี้2ตัวกลับบ้านไหม
<laughs> แล้วมึงจะพูดกับพี่ไง
อะไรครับมันเงินผม
ไอเวน
มันเงินผมครับใครก็ห้ามผมไม่ได้นะวิธีนี้ให้รางวัลตัวเองไป
เนี่ย
ฟังเสียงนะครับท่านผู้ชม
อ้าวว่ายังไงลูก
คุณแม่ครับคุณแม่ครับ อ้นไม่ผ่านไหม
โอ้ย
เขาถามคำถามเดียวครับคุณแม่จบเลย เขาถามคำถามเดียวว่าขากลับมาจะเอาอะไรมาฝากพ่อแม่ครับ <laughs> โอนผ่านคุณแม่โอ้ย
ไม่ได้กินข้าวเลยลูกมันจิกแม่
เอาแม่กูไม่ฟังกู
ตี 4 นะ
คุณแม่ฟังใหม่ดีๆ คุณแม่ได้ยินอ้นไหม
ได้ยิน
เขาถามแค่ว่ากลับมาจะเอาอะไรมาฝากพ่อแม่
เออ โอ้
ฟังดีๆโอนผ่านคุณแม่โอ้ย
ชัยโย โอ้ยดีใจจังเลยลูก
<laughs>
<laughs> เหมือนกูแม่เหมือนแม่กูเป๊ะเลย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้คือแบบพูดไปว่าแบบเฮ้ยไม่ผ่านก็แบบไม่ฟังมานะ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 โอนผ่านคุณแม่
โอ้ย โอนผ่านครับแม่โอนผ่านครับ
ผ่านหมดเลยผ่านหมดเลย
ปรับก็ผ่านครับ
เอาอย่าลืมบอกพี่ฝนกับพี่โอนะลูกเด้อ
ครับครับคุณแม่
เพราะว่าพี่เขาจะได้หาวันกินข้าวกันลูก
ครับครับผม เดี๋ยวโอนไปสะพานเหล็กก่อนนะคุณแม่
<laughs>
<laughs> รางวัลตัวเอง
แล้วบอกพี่เตยหรือยังบอกพี่เตยยัง
กำลังจะบอกครับโทรบอกคุณแม่ก่อนคนแรกครับ
เออโอ้ยดีใจละเดี๋ยวกินข้าวละ
ครับเอ้ยเมื่อกี้นี่คือไม่ใช่เสียงนี้นะเมื่อกี้นี่ไม่ใช่เสียงนี้เมื่อกี้นี่คือโอ
โอ้ ต้ อนแม่โทรมาผมว่าจะถามแม่อยู่แม่กินข้าวหรือยังแต่แม่ยังไม่กินใช่ไหมครับเนี่ย
แม่น่ะตื่นตั้งแต่ตี 4เลยนะลูกเพราะว่ามันนอนไม่หลับไงสวดมนต์ไหว้พระ
โห ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ตื่นขึ้นมาใส่บาตร
โอ้พระเจ้า
ไม่เป็นไรครับแม่ผมก็ตื่นเต้นแทนอ้นเหมือนกันนะ
ผ่านนะครับคุณแม่ผ่านแล้วผ่านแล้ว
โอ้ยดีใจละ
ครับแม่ครับนอนเลยนอนเลย
นอนเลยครับแม่
สบายแล้วครับ
เออ
ครับ
คร
ครั
บครับลูกเอาดูแลตัวเองนะลูกเด้อแล้วกลับวันไหนกลับวันไหน
ับสวัสดีครับ ครับ กลับพรุ่งนี้เลยครับคุณแม่
กลับพรุ่งนี้ตอนเที่ยงเที่ยงครับแม่ครับ
เออเอาอย่าลืมบอกพี่เตยพี่ฝนพี่โอด้วยลูก
ใช่ ครับคุณแม่เจอกันครับ
ครับครับ
สวัสดีครับแม่ครับ
ครับสวัสดีครับ <laughs> ตอนแรกคือไม่ฟังกันนะไม่ฟังกันนะเขาถามแค่ว่ากลับมาจะเอาอะไรมาฝากพ่อแม่ไม่ฟังกันนะไม่ฟังกันนะไม่ฟังกันนะ
กูบอกแล้วเหมือนแม่กูเป๊ะเลยหัวเราะเลยเนี่ย
ไอ้เมื่อกี้มาโอ้ไม่เป็นไรนะลูกคือความโอไม่เป็นไรนะลูกนี่ในที่นี้มี
ไม่ได้ฟังแล้ว
ไม่ฟังละไม่ฟังละพูดปลอบไปก่อนโอ้ไม่เป็นไรนะลูกเอ้ยเยี่ยมาก่อนเลย เฮ้ยคนเดียวพอพี่ฝนพี่โยไม่ต้องหรอกไม่ต้องแกล้งละ
ไม่เอาไม่แกล้งเหรอ
ไม่เอาพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอ้โห
เดี๋ยวใจตกกัน <laughs> ไปไปไป